มาถึงช่วงของ สี่ หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจ เริ่มจากตัวแรกคือตัวของสบายวันนี้โอ้โหเรียกว่า ร้อนเป็นไฟกันเลยทีเดียวสำหรับเกมหุ้นของสบายวันนี้ทำให้ราคาหุ้นนี้ปิดที่ แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะครับฮาน่านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทคิดเป็น หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สามนะครับเดลต้าต้องบอกเลยว่าแหมวันนี้เดลต้ารวมถึงกลุ่มนี้ถึงเองว่านำพาทำให้เซ็ตนี้บวกเขียวนะราคาหุ้นเดลต้าวันนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยแปด บาทนะครับ เพิ่มขึ้น สามบาทห้าสิบ สตางค์คิดเป็น สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับไทยประกันชีวิตนะครับหรือว่า ที แอล ไอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบสาม บาท เพิ่มขึ้น แปดสิบ สตางค์คิดเป็น หกจุด ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่ หุ้นสวิงในวันนี้นะด้วยถ้าสนใจอยากเข้าไปเล่นเข้าไปดูอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องของกราฟ ดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาตัดสินใจนะครับ ซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้